สลามอะลัยกุมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่บนเขาตรีอูนอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศข้างหลังมากๆเลย นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห บรรยากาศตรงนี้คือสวยมากเลย
เฮ้ยอันนี้เต็นท์อันสุดท้ายมันชันมากเลยนะ
นี่ค่ะทุกคน
พี่เขาเลือก
โอ้โห
พี่
ก็คือเดียก็ไม่ต้องพูดแล้วฟังของบังฟัดพูดอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่ไม่กลัวเอาจริง ยุบ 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 อันนี้ไม่กลัวเต็นท์ชันตรงเนี้ย
ตอนนี้ก็คือเขาก็กำลังตั้งเต็นท์นะคะ วันนี้เป็นคืนที่สองที่เราจะนอน วันที่สองแล้วก็คืนนี้จะเป็นคืนที่สองด้วยค่ะ
ต่อให้ตกเหวลงก็ยอมไม่คือตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีสัญญาณเน็ตไง
ก็ เอ่อ
พื้นที่มันจะชัน
อันนี้คือเต็นท์เดียนะคะสำหรับสองคนแล้วก็เต็นท์นี้คือเต็นท์สำหรับสามคนเพื่อนเราตรงนู้นก็ยังอยู่นะคะ
แต่พี่แกไม่กังวลทุกคนให้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตยังไงก็ยอม
เรามีหลายเต็นท์มากๆ เมื่อคืนเรานอนข้างในบ้านนะคะ ลืมถ่ายให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าขึ้นมาก็คือเหนื่อยมาก จะบอกว่าเหนื่อยสุดๆ
ค่ะเอ้ย
อันนี้คือเจ้าของบ้านนะคะ
ซีรอส
ก็
ซีรอสอยู่ไหนอะ
เรายังไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยนะคะ วันนี้
บอกให้ซีรอสมาเก็บของดิ
ตื่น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 มาก็คือคนอื่น ได้ดูพระอาทิตย์แล้ว
ไปไป
ได้ดูพระอาทิตย์ยังบางวันนี้
ใช่ ดูขึ้นแบบนู่นเลย จากขอบพระอาทิตย์แล้ว
เป็นไงบ้างสวยไหม
อยากจะบอกบอดี้สแลมว่าผมมาถึงแล้วนะ
แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายอ่ะไม่ใช่ อยากจะออกไปแต่ขอบฟ้า
แตะขอบฟ้า
ผมมาถึงแล้วทุกคน
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เจอกันครับใน YouTube นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นาเดียเจ้าแม่
อ่าไม่ถูกอยู่ดี <laughs> เบกิมเป็นไงบ้างเบกิมได้นอนเต็นท์เอ๊ะเบกิมนอนเต็นท์หรือนอนอะไรอะเมื่อคืน
นอนเต็นท์ดิ
ไม่ไปกิมนอนข้างทางนะ
เป็นไงบ้างของดิน <laughs> เป็นไงบ้าง
หนาว
ระบมไหมเมื่อคืน
หนาวมาก
แล้วก็สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
แต่นี่คือโดนแดดคือมันกับ
มันอุ่นๆมัน
ละลายเลย ความหนาวคือละลายออกมาเลย
มันมีหิมะ
เดี๋ยวจะเดินขึ้นบนภูเขาเนาะ
มะปลอม
นึกออก
ภูเขาเนาะ
จริงต้องกลับ
อีกสามชั่วโมงเหรอ
อีกสามชั่วโมง
ยังจะไปอีกเหรอ
เดี๋ยวพร้อมไหม
ไม่พอไม่ไป <laughs> ใครไหวไปก่อนเลยนะคะทุกคนก็คือ เดียคนหนึ่งที่ไม่ไปภูเขาข้างบนสามชั่วโมง ตอนนี้ขาเดียคือไม่ไหวมาก พูดได้ว่าแบบสุดๆ ไม่ไหวสุดๆ จะบอกว่า เออถ้า เออถ้า เต็นท์เดียตรงนี้นะคะ
ขึ้นไปไม่ต้อง
ลงมาปุ๊บ กลิ้งลงข้างล่างได้เลยนะนี่ ก็คือแบบ อยู่อยู่ที่เหวมากอะ เนี่ยเนี่ย
ใครบอกเอ้ยใครบอกมีน้ำอาบด้วย ไม่ไม่บอก ไม่บอกไม่
นี่เอ่อสถานที่ข้างๆก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มไปถ่ายรูป แล้วก็คืนนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง แล้วก็เราจะทำอาหารอะไรกันบ้าง ทุกคนมารอลุ้นกันเลยนะคะ นี่วิวให้ทุกคนเห็น สวยมาก ถามว่าคุ้มไหม ตอนเดินก็คือเหนื่อยมากค่ะ ทำอะไรกันคะ
กำลังแต่งรูปค่ะ จะอัพลงโซเชียล
ทำอะไรคะเบ
เหมยตูต้องเข้า
ไม่ตูทั้งใจ
มีคน มาแอบอัพรูปอยู่นะคะแถวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปทำคอนทงคอนเทนต์ ให้บังยุบเรานะคะ เชฟสุดหล่อ เชฟอยากที่ไหนคะ
อยากได้มุมมุมนู้นครับ
มุมนู้นเหรอคะ
ใช่ครับ
อยากได้แบบไหนนะคะ พูดอีกรอบ
อะไรแล้วมันเป็นของมันนิดเดียวเลย
<laughs> เป็นยังไงนะ
one two three four
เดอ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 
เจอกันทุกคน
เจอกันช่องอายุบค่ะ
A I Y U B underscore สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองสอง
อ้าวของตัวเองจำไม่ได้เลยไปติดตามกันได้นะคะ
มานี่มา
ไอจี ไอจี ตรงนู้นตรงนู้นเห็นสวยอยู่เนอะเขา
ตรงไหนตรงนู้นอ่ะ
ทำกัน
ฟารุกฟารุก ดูโทรศัพท์กูด้วยนะตั้งเงิน
มูนไลท์ตรี ตรีอูน บิสมิลลาห์
พี่รถไอ้นู้นกระเป๋าอยู่
ไปเลยค่ะ บรรยากาศข้างๆก็ประมาณนี้เลย สวยมากฝั่งนู้น เออไปถ่ายรูปกันฝั่งนู้นค่ะ เพื่อนๆเราถ่ายรูปกันเยอะมาก เตอเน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 เตอเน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 
ตรงไหนนี่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ดีกว่าสีนี้
ได้ได้ได้ เอาโทรศัพท์มาหรือเปล่า
เนี่ยมาดิ
อ่า
พี่พี่เน็ตไปโทรศัพท์ไหม
อะไรเดี๋ยวมามา นี่วิวข้างๆสวยมาก โอ้ทีมบอยแบนด์แล้วเนี่ย
ทีม The North Face อะ
โอ้ The North Face อ๋อเหรอ เรามีอะไรเดีย ไนกี้ได้ไหม ไม่นะบอ เศร้าอ่ะ
รีบมาเขาจะเริ่มถ่าย
แชร์ แชร์ประสบการณ์วันนี้หน่อยค่ะ
ก็นะครับทุกคนใครจะมาก็เตรียมใจขึ้นมานะครับ ข้างบนไม่ได้มีห้องน้ำ ถ้าอยาก เหมือนเราปวดท้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อน้ำประมาณห้าสิบรูปีหรือประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เพื่อจะไปทำธุรกิจ ธุระหาของเรา ก็ขึ้นไปบนนู่นเลย บนนู้น บนที่ว่ามีป่าไม้เยอะๆครับทุกคนขึ้นไปบนนู้นแล้วก็ไปทำธุระธุระอะไรให้เสร็จแล้วก็ระวังดีๆนะครับแอบแอบแอบหน่อย เสร็จแล้วก็ใช้ใบบงใบไม้อะไรก็ได้เช็ดก่อนจะมันจะได้ไม่เปลืองน้ำเพราะที่นี่น้ำหายากมากเพราะมันอยู่บนเขาไม่มีน้ำแต่อากาศหนาวมากทุกคน ขอบคุณครับ
รีวิวจากประสบการณ์จริงวะเนี่ย
รีวิวมาจากประสบการณ์
<laughs> ระหว่างรอเพื่อนๆเราไปปีนเขาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา ต้มมาม่ากินเกาหลี เอ๊ะต้มมาม่ากินเกาหลี ต้มมาม่าเกาหลีกินค่ะ นี่ บัง เผาไฟเหรอ เผา เผาอะไรอะ
ก่อไฟไม่ใช่เผาไฟก่อไฟ
<laughs> ก่อไฟทำอะไรเหรอ
เออก่อไฟ
ทำอะไร
มาม่าเกาหลี
มาเกาหลีเหรอ
น้อยไปป่ะหรือว่าพอแล้วสำหรับหลายๆห่อ มันต้องลวกแยก
อะไร
นี่สถานการณ์รอบๆนะคะ
เราจะวางใช่ปะ
พร้อมกินมาม่าเกาหลีไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมแล้ว อันละห้าสิบ
พร้อมกินมาม่าเกาหลีไหมคะ
พร้อมค่ะ
อันนี้คือร้านข้างใน เบีย
Hello.
Hi. <laughs> This is your shop, right?
Yeah.
Can you speak English?
Normal.
Okay, what's your name?
Anil.
Anil, nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
แดกให้ลิ้นล่อไปเลยค่ะ
เออเอาอีก
มาเรามาตั้งแคมป์กันต้มมาม่ากันดีกว่า เป็นไงสาวเหนือเรา
หนาวมากปากซีดหมดแล้ว
ออกกล้องกันหน่อย เก็บเป็นความทรงจำ ไม่ได้ถ่ายรูปค่ะ วิดีโอ เมื่อวานเห็นอ้วกไปสองรอบนี่
ใช่ หายใจไม่ออก
เป็นไง เราก็นึกว่า เออ เด็กดอย ปีนขึ้นมาถึงบน
แต่มาถึงคนที่สามนะคะ
<laughs> มาถึงปุ๊บ อ้วก ใช่ใช่ อ้วกเลย ต้มมาม่ากันกัน
จะได้กินไหม
มาตามติดบางมัน เอ่อ ก่อไฟ ตอนแรกเราก็หาฟืนมาแล้วนะคะ เก็บไว้
เคยหา
ไม่รู้ <laughs> เราไง
อ๋อ
เราที่ไม่รวมเดียไง <laughs> นี่ ตามติดชีวิตเลยนะคะ โจโฉว่าไง ชีวิตในป่าครั้งนี้
เราจะรอดหรือจะร่วง
<laughs> ไม่น่ารอดแล้วเท่าที่ดู นะคะ ติดตามชีวิตโจโฉแบบใกล้ชิด
เขาบอกว่าควันเข้าเข้าร้านเขาอะ
อ้าว ทำไงดี
กูได้กินไหมวันนี้
ไหมอ่ะ
<laughs>
เขาบอกว่าควันเข้าร้านเขา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราถ้าเราปิดหม้อควันก็ไม่น่าจะขึ้นแล้วหรือเปล่า หรือเปล่า <laughs>
เยี่ยมมากเลยคนเดินป่าเยี่ยมมากเลย มันบอกว่าควันอ่ะ เออมึงมาสักทีอะ เออกูตั้มต่อ
ควันเยอะมาก
เออตั้งไปก่อนแล้วก็ปีนเนี่ย
บังไปหากิ่งไม้จากไหนบัง
จากด้านล่างจากด้านล่างนู่นอ่ะ
อ๋อเก็บด้านล่างแบกขึ้นมาเหรอ
อืม
อ่า
จะขโมยก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราตัดไปตอนกินมาม่าเลยดีกว่า
เออตัดเป็นตอนกินมาม่าเลยไปดูตอนนี้เนี่ย
<laughs> นี่ตามติดชีวิตค่ะ ชีวิตชาวเขา kiss me <coughs> น้องลา ลาไปไหนอ่ะลาแบกของแบกน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำที่นี่หายากมาก คือที่เดียกินอยู่ก็คือน้ำที่เดียเออล้างปัสสาวะคือน้ำฉี่นะคะทุกคน เอ๊ะยังไงเนี่ย ที่เดียล้างเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะก็คือน้ำกิน ซื้อน้ำกินห้าสิบรูก็ประมาณยี่สิบห้าบาทแพงมาก จริงๆอ่ะแค่สิบบาท แต่ว่าขึ้นมาสองเท่าก็เป็นยี่สิบห้าบาท
ได้แล้ว
ฟารุกลองถามเขาเลยว่าเขารับแบกของลงข้างล่างไหมกระเป๋าอ่ะ
แบกเข่าลงกระล่างครับกระเป๋าใช่ไหม
แบกแบกแบกอีต่อของ
ถาม
อีสอแบบจ้างได้ไหม
จ้างใช่ไหมถามดู
อืม เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเราถามกันค่ะ
หนูก็พูดฮินดีไม่ได้กูจะพูดมั่วเอานะทุกคน
รอเลยค่ะ นี่คนนี้เก่งมาก
भैया
นัก <laughs> จะพูดยังไงนะซ้อมใหม่ซ้อมใหม่
भैया
<laughs> หน้าเขาไม่เหมือนคนอินเดียเท่าไหร่เลยเนาะ อย่ามา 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 อย่า <laughs>
टैंकी
น่ารัก น้องน่ารัก
भैया सामान के कैरी भी है नीचे
है
सामान सामान
क्या सामान?
मतलब हम हमारे सामान
हाँ ले जाएगा ये।
कितना
ले लेगा एक घोड़े का हजार रुपये।
ฮะ
हजार।
हजार
हाँ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันต่อเป่าหรือว่าต่อลา
एक एक मतलब एक खुला है ना
हाँ हाँ हजार रुपये
ได้นะ
कितना सामान को कितना सामान
जितना उठाता है ये।
हाँ हाँ चार पाँच ठीक है नाแบกแบกโอเคเออได้นะสองร้อย
ได้
หนึ่งพันอ่ะ
เย้ ทุกคน พรุ่งนี้เราไม่ต้องแบกกระเป๋าลงแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เขาจะขึ้นมาตอนไหนไง
ये सिले का।
เราไม่ต้องแบกกระเป๋าลงแล้วหนึ่งหนึ่งพันรูปีต่อหนึ่งลา ก็คือห้าร้อยบาทต่อหนึ่งลา กระเป๋าเราหนักมาก
เออจ้างไปเถอะไม่ต้องแบกควายกันอยู่
ฮ่ารอดแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยว แค่นี้แหละเราเซลฟี่กับน้องลากันหน่อยดีกว่า น้องลาเซลฟี่กันหน่อยทะดึมทะดึมเขาจะถีบเราเปล่าวะ
ลาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ม้าน่ะ
ลาลา
ลามันคอสั้นไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองสาม <laughs> <laughs> ยอดเลยนะคะเนี่ย สุดท้ายก็ อะไรนะ
นะคะ
<laughs> เผาไฟจนติด ก่อไฟจนติด นี่มาม่าเกาหล
มึงมาตอนีแตกนะอีควายไปล้างจาน
<laughs>
ปัญญาอ่อน
ตื้อตื้อตื้
เย็ดแม่แล้วมึงวิ่งตามกู
อ
ชวนกูและปลุกกูด้วยนะ
<laughs> เซ็นเซอร์ยับเลยทีนี้
อ่ะ
กูอุตส่าห์ไปแบ่งมา
อีกอันนึงให้หน่อย
เออ
ม่าอุตส่าห์เป็นคนปลูก
ไม่นี่อะไร
ของเราของเราเกา
ปิดบังไว้
สาหร่ายใส่
ทำไม
อะไรเดี๋ยวค่อยใส่
ชีสใช่ไหม
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่กวนก่อน
อ่ะ
กวนเขาจะราดข้างบน
กูอุตส่าห์ปลูก
อ่าไม่ไม่น่าต้องราดแล้วแหละสภาพนี้กินืกี่คน
อ ม
เออ
ใส่ไปเถอะกินหลายคน
ลงละเออเอา
เอาหิยัง
ไม่เป็นหรอกมัน
ไงบ้าง
เอาที่จับมานี่
โอ้ย
รอบนี้ซอเรา ออกโรงเองนะคะ โอ้โห
ตักน้ำต้มมาม่าทำให้หมดเลย
โคเลโคเลนะคะโคเลโคเล
โคเลโคเล ซอเราคือแรงเยอะมากนะคะ
มึงอย่าจมนะกูไม่มีแรง
<laughs> น่ากินสุด
นี่ เอาไว้นั่งร้องไปเลยค่ะ
โอเคเข้ากันได้เลย
ใส่ให้หมดเลยนะ
คิมิโนโตะ
หมดแล้วจ้ะ
เอาช้อนใครเตรียมช้อนเตรียม
เอาไปเก็บช้อนกับชามให้หน่อยค่ะ
ทรายไปหยิบช้อนในเป๋ากูมาไป สำหรับจานอะ
นะคะไม่ต้องซื้อแล้วเพราะมันใส่หม้อแล้ว
ไปหยิบช้อน ไปหาช้อนกันค่ะทุกคน ช้อน ช้อนอยู่ไหนนะนี่ไงช้อนเรา โอเค สองช้อน จาน จานเราอยู่นี่ค่ะ เขาบอกว่า เอาจานกันมาเองนะคะ ว่าใครอยากได้แบบไหนก็เตรียมจานมาด้วย แล้วเราก็ขี้เกียจล้างก็เลย ตามที่เห็นเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้ละ โอ้นั่นแกงฝรั่ง คืนนี้เขาว่าจะมีคนมาเป็นกลุ่มเลยกลุ่มใหญ่ประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคน
ไม่ต้องเอา
กินกัน
ไปตรงไหนดี
กิน
กินตรงไหนดี
เออมัน
ตั้งวงกันตรงไหนเดียตรงนู้นไหมข้างล่างข้างล่างตะเกียไม่ก็ตรงนี้ แต่ว่าแดดมันร้อนอยู่
ไอ้นี่ร้อน
แต่ตรงนั้นอะอากาศเย็นหน่อยข้างล่างนั้นอะ แมวแมว
ล่างไหน
ข้างล่างนั้นตรงนั้น
เอาที่ไม่ร้อนอะ
ไป
มันมันร้อนแต่ลมเย็น
กูทำงานเลยนะกูบอกก่อนกูไปล้างจาน
แมวสวยมาก แมว
ขยะให้กูไปล้างจาน
ตามมาแมว นี่แมวหิมะ
Yeah, chicken bones you can give him.
ฮะ
Yeah, chicken का हड्डी है, ये दे दो इसको खाने को।
เขาพูดว่าอะไรนะ ที่ พูดอะไรก็ไม่รู้ โอเคไว้ก่อนเลย
เออกูด่ามึงตลอดมึงก็เพิ่งรู้ตัว
ไปหาที่กินกัน
เหี้ย
มันไกล
กูมึงมึงเห็นกูเป็นคนลอนดอนเหรอที่พูดอยู่ภาษา
กินไปกินมาใส่ขึ้นมาเห็นต่อ
อ๋อกินบนบ้านโอเค เรากินกันบนบ้านค่ะ เขาน่าจะบอกว่าให้ให้อาหารมันแน่เลย ไว้มันกินอาหารมันกินขนมปังด้วยเหรอแมวอ่ะ
แดกง่ายๆจบ
ไว้แมวกินขนมปัง หนีไปละ หนีไปละ
แล้วแต่มึงอ่ะ
อ๋อจานแมวอยู่ตรงนั้น
เอามึงกินในนี้ไป
ก็จะแล้ว อันนี้คือห้องที่เรานอนเมื่อคืนนะคะ คืนนี้จะมีคนนอนต่อเขาก็เลยให้เราออกแล้ว เพราะคนอื่นเขาจองก่อน
ไม่ค่อยเกรงใจนะผมไม่เกรงใจจริงอ่ะ
นี่ค่ะ บิสมิลลาห์โอ้บากาเลยนี่ ขอดูสภาพ
มันไม่มี
พี่ลินพี่ลินไปไหน
อืมอือหือ
แต่แบบไม่มีที่รองนะเอา
เออเดี๋ยวขอตัก
โอ้โหใส่มือ
อือหือ
เอาชาไหมแบ่งกันไปเดี๋ยวได้กี่เดียว
เดี๋ยวกินในหม้อแหละ ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า
มีจอน
ไม่เหลือ
อ๋อ
กินเนี่ยเนื้อเดียว
เตรียมกินกันค่ะทุกคน
อะไร
บิสมิลลาห์ขอนั่ง
จานนี้ก่อน
นั่งเลยนั่งเลย
เดี๋ยวเดียว
จุ๊บ
เอานี้มา
เหนื่อยมาก เผ็ดแน่เลยอ่ะ กินได้น้อย มันไม่ได้เอาชีสที่เหรอ
น้ำเดียววางไว้อะ
ไม่ได้เอาของชีส
ก็เขาคำรวมกัน
อ๋อโอเคโอเค
บอกแล้วไงไม่ฟังอย่างเงี้ย เดียเราน้ำเดียไปวางตรงนั้นอ่ะฝรั่งนั่งหมดแล้วไม่รู้แล้วขวดไหนของเรา
อร่อยเยย
อืมอืม
กินคนละนิดคนละน้อยพอหนูกินเยอะ
ไม่น่าคนละนิดแล้วบางมานไปแล้วสองซอง
โอ้ย กูจะทันไหมเนี่ย
เบฟายัดอ่ะ
อืมใช่บางยัดที่ไหนอ่ะ
ไม่ลืม
บายัดหลับอยู่
อืม
เป็นไงบ้างฟารุ ปากแดงเชียว
ปากส้ม
เผ็ดหน้าดูเลยน่ะ
เผ็ดสุด
ดูหน้า ใช่
ๆกินน้ำไม่ลงปากกับปาก ปากอยู่นี่เทน้ำอย่างนี้
นี่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอามีที่ยังไม่เปิดอยู่จริง
เอาขนมปังมาด้วย
เผ็ดมาก
กูเอาน้ำเลยไปล้าง
เผ็ดมากกินเผ็ดไม่ค่อยได้ด้วย
เออขนมปังเอามาเลยเอามา
เอาขนมปังกับนมมาด้วยเผ็ด
ให้เอาอะไรอีกไหม
ไม่ค่อยเผ็ด
แค่นั้นแหละ
ดีไม่ซื้อคูณสองมานะ
เออ
บังซื้อมากี่ห่อสารภาพมา
ห่อนึงห่อนึง
น้ำมาบอก
คนละห่อกัน
A few moments later.
เฮ้ยบรรยากาศช่วงหกโมงค่ะทุกคน สวยมากหกโมง แสงเหนือแสงเหนือค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งตกไปนะคะ ตกไปสักพักแล้ว ก็คือตอนนี้ อุณหภูมิน่าจะสิบองศา ไม่ก็ สิบเอ็ดองศา นี่เป็นไงบ้างไปปีนเขาไป
โอ้สุดยอดเลยพลาดมีเรามีหิมะเราเรา experience หิมะ ซึ่งมันคือวิวหลักล้านหลักพันล้านเลย ไอ้พวกที่นอนตรงเนี้ยถือว่าพลาดนะถือว่าพลาดเออเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
อ่ะถ้าไม่เชื่อถามคนนี้ได้เลย
เอ้ย
เป็นไงบ้าง
บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์นะอ่า
เดี๋ยวถ้าลงรูปไปอย่าลืมกดไลค์นะครับ
โอเค ปีนเขาทั้งสาสามชั่วโมงใครจะไปปีน นี่วิวนี้สวยมากทุกคน วิวนี้สวยแบบสวยสุดๆ สวยที่คิดไม่คิดว่าจะหาที่ไหนได้อีกแล้ว เทือกเขาฮิมาลายา เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้ฝรั่งเยอะมากวันนี้ คนพักเยอะมากค่ะทุกคนก็ คืนนี้เราจะทำอะไรกินมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะวิวข้างล่าง Mountain ไม่รู้จะเก็บบรรยากาศทั้งหมดให้ทุกคนดูยังไง เพราะว่ามันสวยแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ถนนข้างล่างก็สวยมาก นี่ สวยจริงๆ ว้า เดี๋ยววนให้ทุกคนดูอีกรอบ ก่อไฟรอบกองไฟ
เอ้ยไม่ตีไข่เลย
อันนี้คือการก่อไฟเพื่อที่จะทำอาหารนะคะทุกคน หนาวมากชีวิต เรากำลังจะทอดไข่ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เราไปดูเชฟที่กำลังเตรียมเตรียมกับข้าวอยู่นะคะ เชฟที่เตรียมกับข้าวอยู่ฝั่งนู้น ฝ่า <coughs> หนาวมากทุกคน ไป เอ้ย ถึงแล้ว โอ้ เมนูอะไรคะเชฟวันนี้
ไก่ทอดกระเทียม
ไก่ทอดกระเทียม
ครับผม
ไข่เจียวไข่ดาว
หิวเลยไข่เจียวไข่ดาว โอ้ยหนาวมาก
ไอ้ที่ทอดไหมอายุ อันนั้นบอกใช้เสร็จยังอะ
อันนี้ใช้สำหรับพรุ่งนี้นะคะข้าวต้ม
เอาเอา
อันนี้คือไก่ทอดกระเทียม
อันช้อนพี่นั่นเหรอ อ๋อพี่นั่นเอานี้ไปเจียวเจียวไข่ใช่ปะเอาอันนี้ไปดีกว่า
ไปฉี่พาเพื่อนไปฉี่
<laughs> พาเพื่อนไปฉี่เหรอคะ
ใช่
โชว์โชว์โชว์สิ
นี่ทางเข้าไปฉี่ กูก็ต้องเฝ้าทางเผื่อคนมาเหมือนพี่ลิน
<laughs> พาพากล้องไปด้วย
พากล้องไปด้วย
<laughs> โอ้แรงมากตื้น ไปตอกไข่
มันมีน้ำปลาอยู่ในตู้เย็นน้ำปลามันไม่มีเครื่องปรุงแล้ว
อันนี้
รำคาญควาย
ผักที่เราจะกินนะคะ ภายในวันนี้ แล้วเราจะทำเชาหมิงด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือข้าวหรือว่าข้าวต้มคะจะทำวันนี้
ข้าวครับ
ข้าวเฉยๆ ต้องหุงกี่โลคะสำหรับสิบหกคน
น่าจะโลครึ่งนั่นแหละ
โลครึ่ง
ผู้หญิงกินไม่เยอะเนอะผู้ชายหรอกที่กิน
โล
เคยกินมาตัวคนละ
<laughs> โลครึ่งหรือครึ่งโล อ๋อ คือเตรียมมาพอดีใช่ไหมสำหรับพรุ่งนี้
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาชามไปตอกไข่กันค่ะ โอ้หนาวมากหนาวมาก <coughs> นี่ตอกไข่ อันนี้จะเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าน้ำปลาไม่มีแล้ว แล้วใส่ไข่ยังไง มา
ไป ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้ชาวฝรั่ง คนเยอะมากวันนี้ตั้งสิบหกคน โอ้ยหนาวมากหนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้ก็คือเลขเดียวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเก้าหรือว่าเท่าไหร่ไหนหมาอยู่ไหนว้ายมองไม่เห็นหมาเลย <laughs> หมาดำหมาดำนี่ไงหมาดำ
ไหนไข่อยู่ไหนนะ
เฮ้ยไม้ไม้อันใหญ่เอาออกก่อนได้ไหม
เดีย
มัน
อืม
ผม
ฮะไข่อยู่ฝั่งนู้นไข่
ไม้อันใหญ่นี่ค่อยไว้ทีหลังได้ไหม
ได้ได้
เนอะเราเอาไม้เล็กแบบให้ไฟมันติดก่อน
จริงๆระวังร้อน
<coughs> ตอกไข่ตอกไข่ อันนั้นก็หมา
เศษไม้เยอะไหม
อันแบบนั้นได้ได้
เศษไม้คือ
<coughs> เอาไข่กี่ฟองต่อหนึ่งครั้ง บางเอาไข่กี่ฟองต่อหนึ่งครั้ง
อ่าสาม
สามฟอง
สามฟอง
เหลือไว้สักสิบลูกมีมีกี่ลูกอะ ข้างล่างมีกี่ลูกเหลือไว้สักสิบลูกไว้ผัดแม็กกี้แต่เดี๋ยวไว้ผัด
ใครคือซาร่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติด
พี่เนทลองดูข้างล่างมีหลายฟองไหม
มันมีอยู่สองแพ็คไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่แล้วก็
เฮ้ยมัน
นั่นเลยเหลือไว้สักสิบฟองนะ
ไม่ไม่ช่วยได้ช่วยได้ เป็น
มาตอกทางนี้ดีกว่าพี่นัท
แรมโบ้
หลบควัน
ต้องไม่ยกไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ระวังควันนะตรงนั้น
จะอ้วกขอทางหน่อยขอทางหน่อย
เอาส่งไฟหน่อยอ่า
นี่ตอกเราตอกกันตรงนี้
พี่เนท เอาตั้งทะตั้งทะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหินเอาหินวางก่อน
ตอกใกล้ๆเขาจะได้ไอ้นั้น
ไม่มันนี่ไกลไปเปล่า
เออเอาเลยเทไปเลยราดเต็มไปเลย
แล้วใครจะถือแฟลช
มันใช้สูตรเดียวอะไรเฮ้ยนะ
ใครจะถือแฟลช
ตอกไว้ตอกไป
มันใช้สูตรเดียวกับ มันใช้สูตรเดียวกับ
อู้หนาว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 
ทรายแล้วก็กระป๋องแล้วแล้วก็น้ำมันใช่ไหมแล้ว
เราไม่ต้องล้างไข่แล้วเหรอ
ไม่เป็นไรตอกไปเลย
ก็ไอ้นู่นกระดาษแยงทิชชู่ลอยขึ้นมา
ทิ้งตรงไหนดีเนี่ย
บอกซ้ายยังใช้ทาง
มันจะติดไฟ
มีมีถุงนะนี่มี
ซ้าย
ไหนทะกระทะอยู่ไหน
เชี่ยเอ้ย
ตั้งข้างล่างก็ได้จานอ่ะ
มันมีแต่หมาเนี่ยมันจะมากินไหมอะ
หมาไม่มากินหรอก
เดี๋ยวพี่เนทตอกไข่ยังงั้น
กำลังตอกไข่อยู่
ตอกตอกยังยังใช่ไหม
กำลัง
อย่าพึ่งก็ได้
ฟองหนึ่ง
ก็ได้
โอเค
โอเคค่อยค่อยก็ได้ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรฟองเดียว
ทอดทอดไก่ก่อนนะพอดีไก่พร้อมแล้วตอนนี้เมื่อกี้ไก่มันยังไม่เสร็จ
วางเลย ปล่อยบ้างก็ได้สัญญาณอ่ะ
ระวังระวัง
ไป
ไม่
ทอดไก่ทอดไก่
ข้างหน่อยนะ
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมค่ะ
วางวางเลย วางเลย
ไม่เดี๋ยวไปใส่ในน้ำไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ใช่อันนี้มันไม่มีน้ำปลาวะ
วางวางเลยวางเลย
เออไม่มี
เอาปะ
ข้างหน่อยก็ได้พี่
ใส่ก็ได้
นั่นแหละ
อ๋อในเดียว่างพอดีเลยฮะ
โอเค
ระวังไม่
ได้นะครับ มีอีกถาดหนึ่งอยู่เนอะเอาเลยสาวแล้วครับจังหวะนี้
น้ำปลาน้ำปลา
ยาสลาม
ว้า
ไม่เค็มหรอก
เอาไปคน
เริ่ม
ข้างหลังอีกได้ไหม
เขาใส่เกลือมาแล้ว
ใส่กันมาแล้ว
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อน สวยมากอันนี้
มือนะน้ำปลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปล้าง
ภารกิจไปซื้อจานค่ะทุกคน ซื้อจานเอาไว้ใส่ไข่กับกับจานแพงมากห้ารูห้ารูเท่ากับสองบาทกว่าๆแต่ถ้าซื้อข้างล่างนะ แค่หนึ่งรูอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งบาทอ่ะ เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย Excuse me เจ้าของไม่เห็นอยู่เลย จานอยู่ตรงไหนเนี่ย เจ้าของไม่อยู่อ่ะ เจ้าของร้านตรงนู้นมีเอ้ย
मुझे टेंशन ये थी
เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของร้านอยู่ไหนอะไหนไหนน้ำเรียกยังไง
จะซื้อของไง
ใช่ไปซื้อจาน
ทำเลยนี่จ้ะ
เอาไว้ใส่ไข่ดาว
ยังอยู่ใส่ไข่ใช่ปะ
ใส่ไก่อ่ะ อันนี้เหมือนกันอ่ะ
ใส่ไก่มันมีอยู่แล้วนะไก่ก็
โอเคหาเจ้าของไม่เจอนะคะทุกคน จานนี้ไปก่อนโอ้ยหนาวมาก ควันออกปากแล้วตอนนี้ <coughs> โอ้ยหนาวมากหนาวมากวิวข้างล่างสวยมาก
สี่ใบไหมคะ
เจ้าของไม่อยู่
ได้มาสี่ใบปะ
เจ้าของไม่อยู่
อ้าวแล้วใครเอามาให้อ่ะ
ไปหยิบตรงนู้น
หยิบเองเลย
ใบเดียวเหรอ
ไปหยิบตรงนู้น ไปหยิบเทียยุบ
อ๋อเจ๊เยอะมันก็
เอาของกลางมา
ไม่ก็เออ
ไอ้กรอบๆเลยนะ
นี่คือการเดินทาง
ดูดิดูดิหมากินไข่เรายังที่ตอกไปแล้วฟองนึง
ไม่กินหรอก
นั่นอาจจะหิวก็ได้
มันกิน
ให้กรอบเลยนะ
โจโฉว่าไง
แต่ครับเรือ
นี่คือการรีวิว
เอาเดี๋ยว
อ๋อโจโฉอยู่นี่เหรอ
นี่นี่ไง
นี่นี่โอ้ยอยู่นี่เอง
ช่วงนี้แถวนี้ก็เป็นสารวัตรแจ๊ะกัน
อันนี้คือเมนูอะไรก่อนนะครับ
สารวัตรแจ๊ะ
สารวัตรเจ๊จริงปะเนี่ย
นี่สองคนสารวัตรแจ๊ะเป็นลูกหลาน
นี่ค่ะทุกคน
ทอดไก่
โอ้
กระลิม
ไก่ทอดกระเทียม
อ๋อไก่ทอดกระเทียมกระลิมยอด
ใช่แล้ว น่ากินมาก เราเราต้องเปิดแฟลชให้ทุกคนดูด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไก่มันหาย
เดี๋ยวถ้ามี
เฮ้ยนี่อันนี้ใส่ไปหมดเลยไม่ได้เดี๋ยวนี่ใส่
อัศจรรย์มาก
นี่เหรอวะเลือกฮิตเดียวใส่ไปหมดเลยก็ได้มีอีกจานนึง
มีมีมีนี่มีที่มือเขาดิ
อัศจรรย์มากเหมือนเหมือนไข่อะบัง
จริงๆจำไอ้นั้นได้หมด
เอออันนี้ให้หมดเลยก็ได้นี่ได้คนละรอบนี่มันมันได้เลยนี่เบ้ใส่ไปเลย
ไม่มันจะสุกพร้อมกันไหมอะ
เดี๋ยวไม่มันไม่ไม่
อ๋ออ๋อนี่คือทอดเหรอใช่ทอดทอดโอเคได้
เดี๋ยวมันไม่กรอบ
อันนี้เอาไว้ใส่ไข่
นี่เอาไว้ใส่ไก่ก่อนไม่มีจานไก่ไก่
จานใส่ไก่ออกมาแล้วบอก
ไม่ได้มีใครเอามาเดียว
ไม่นั้น
จะปิวป่ะ
ไม่เป็นไรอินชาอัลลอฮ์
เดี๋ยวทิ้งไว้สักห้านาทีมันกรอบ
เราเราต้องมาเฝ้าต่อหน้าต่อตาอย่างนี้นะ
ไปซื้อมาเร็ว
เปล่าหนาว
ไม่ต้องคนใจช้ามาแหละ
แต่มันกรอบกรอบ
เดี๋ยวไก่จะให้เหมือนไข่
เหมือนไข่ที่นาเดีย
เดี๋ยวไก่จะให้เหมือนไข่
แอบไม่รู้นะเกี่ยวนะ
นับนับสิบห้า
นาเดียใช่ไหมนาเดียที่แอบฉกไปใช่ไหม
นับสิบห้าเหลือสิบนี่
แอบเป็นแอบไปกินในห้อง
โอ้มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเองแหละว้ายรู้ได้ไงเนี่ยอุตส่าห์ปกปิดมาตั้งนาน
แสบตาอยู่ตั้งนาน
โอ้หนาวมาก